วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปเที่ยวสำนักสงฆ์พุน้ำร้อนนะครับตำบลบ้านบึงอำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีนะครับ จุดไฮไลท์ของทางวัดก็จะเป็นอุโบสถเปลือกหอยนะครับผม ด้านหน้าประดิษฐานพระพุทธรูปเนรมิตพระพุทธรูปองค์ใหญ่สีขาวนะครับผมที่ประดิษฐานอยู่ ด้านหน้านะครับ ภายด้านในก็จะประดิษฐานหลวงพ่อใหญ่นะครับผม ภายในบริเวณรอบๆโบสถ์ก็จะตกแต่งด้วยเปลือกหอยสีขาวทั้งหลังนะครับ เก็บทุกรายละเอียดสวยงามมากนะครับ ที่นี่เป็นจุดชมวิวอ่างเก็บน้ำท่าเคยอีกด้วยนะครับ ส่วนบริเวณด้านข้างอุโบสถก็จะ ผสมผสานศิลปะปูนปั้นเหล่านางฟ้าเทวดารวมไปถึงสัตว์หิมพานต์ด้วยนะครับ และถัดมาจากวัดไม่ไกลก็จะมีบ่อน้ำพุร้อนโป่งกระทิงด้วยนะครับ